ยินดีต้อนรับสู่ Auto Sphere ช่องที่รวบรวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ความแรง และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ไม่เคยหยุดพัฒนาวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย 2026 Nissan Navara รถกระบะที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อแค่การทำงานเท่านั้น แต่ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับความแข็งแกร่งความฉลาดและความหรูหราให้เหนือกว่าที่เคยเป็นมาเตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปสัมผัสกับที่สุดแห่งกระบะยุคใหม่ จากนิสสันกันเลย Nissan Navara เป็นชื่อที่คุ้นหูในวงการรถกระบะมายาวนาน ด้วยความทนทานความน่าเชื่อถือ และสมรรถนะออฟโรดที่ยอดเยี่ยมแต่สำหรับปี 2026 นี้นิสสันได้ก้าวกระโดดครั้งใหญ่ เปิดตัว Navara โฉมใหม่ที่แข็งแรงขึ้นฉลาดขึ้นและหรูหราขึ้นกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนมองแวบแรกก็รู้เลยว่านิสสันต้องการสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า VMOTION แบบใหม่ เสริมด้วยไฟหน้าเลดทรงตัว C ที่ดูดุดัน และล้ำสมัยฝากระโปรงหน้าออกแบบ ให้มีเส้นสายคมเข้มกันชนหน้าดูแข็งแรงบึกบึน และมีช่วงล้อที่กว้างขึ้นทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูทรงพลังและมั่นใจยิ่งขึ้นด้านข้างมีซุ้มล้อขนาดใหญ่เส้นสายลำตัวชัดเจนและล้ออัลลอยขนาด 18 ถึง 20 นิ้ว เพิ่มความเท่ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงใหม่ และฝากระบะดีไซน์ใหม่ ที่มีโลโก้ Navara ฝังอยู่ทั้งหมดนี้ ร่วมกันเป็นดีไซน์ที่บ่งบอกความแข็งแกร่ง และทันสมัยในเวลาเดียวกัน ด้านโครงสร้างนิสสันใช้แพลตฟอร์ม F-Alpha ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้ความแข็งแรงมากขึ้น ควบคุมรถได้มั่นคงขึ้น และให้ความนุ่มนวลในการขับขี่มากกว่าเดิมระบบกันสะเทือนถูกจูนใหม่ เพื่อให้เหมาะกับทั้งการใช้งานหนัก และการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ใต้ฝากระโปรงคือจุดที่น่าสนใจที่สุด Navara 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์คู่ขนาด 2.4 ลิตรทำงานร่วมกับระบบไฮบริดแบบไมล์ไฮบริดให้กำลังประมาณ 210 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ระบบไฮบริดช่วยให้การตอบสนองคันเร่งดีขึ้นลดอาการหน่วงของเทอร์โบ และทำให้ระบบสตาร์ทดับเครื่องทำงานราบรื่นขึ้นนอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 2.3 ลิตรแบบไฮบริดให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการความสมดุลระหว่างความแรงและความประหยัด เกียร์มีทั้งแบบธรรมดา 6 สปีด และอัตโนมัติ 9 สปีด ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและแม่นยำระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4x4 ของนิสสันถูกปรับปรุงใหม่ ให้สามารถเปลี่ยนโหมด ระหว่าง 2WD 4WD High และ 4WD Low ได้ง่าย พร้อมระบบล็อกเฟืองท้าย และระบบช่วยลงทางชันทำให้ Navara รุ่นใหม่นี้กลายเป็นกระบะสายลุยที่แท้จริง ด้านสมรรถนะออฟโรดก็ไม่ธรรมดา เพราะมีความสูงจากพื้นมากขึ้นมุมไต่ และมุมจากที่ดีขึ้น และเพิ่มแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถให้แข็งแรงยิ่งขึ้น พร้อมลุยทุกสภาพเส้นทางไม่ว่าจะเป็นโคลนหินหรือทางชัน เข้ามาด้านในห้องโดยสารแล้ว คุณจะพบกับความหรูหราเกินคาดสำหรับรถกระบะนิสสัน ใช้วัสดุพรีเมียมทั่วทั้งห้องโดยสาร ทั้งหนังเย็บมือแผงคอนโซลนุ่ม และตกแต่ง ด้วยอลูมิเนียมขัดเงาเบาะนั่งหุ้มหนังให้สัมผัสสบายเสียงรบกวน จากภายนอกลดลงอย่างชัดเจน ตรงกลางคอนโซลมาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด 12.3 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบนำทางในตัวและหน้าปัดดิจิทัลที่ปรับแต่งได้ตามต้องการมีแท่นชาร์จไร้สายช่อง USB-C รอบคันหลังคาซันรูฟ พาโนรามา และระบบเสียง Bose ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม ด้านความปลอดภัย Navara 2026 มากับชุดเทคโนโลยี ProPILOT Assist ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือน และช่วยรักษาเลนระบบเตือนจุดอับสายตาและเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน รวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศา พร้อมโหมดออฟโรด ช่วยให้มองเห็นรอบตัวได้ชัดเจนแม้ในทางแคบหรือทางขรุขระ กระบะท้ายก็ได้รับการออกแบบใหม่ ให้ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นมีช่องไฟ 12 โวลต์ระบบยึดสัมภาระแบบปรับได้และอุปกรณ์เสริมขยายพื้นที่บรรทุกรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มาก และลากจูงได้กว่า 3.5 ตันเหมาะ ทั้งสำหรับงานหนัก และการใช้งานทั่วไป สำหรับคนที่ชอบความพิเศษนิสสันเตรียมรุ่น Pro 4X สำหรับสาย ลุยมาพร้อมยางออฟโรดแผ่นกันกระแทก และดีไซน์ตกแต่งพิเศษ โทนดำส่วนรุ่น Platinum Edition จะหรูหราที่สุด มาพร้อมล้อ 20 นิ้วดีไซน์ภายนอกแบบพรีเมียม และฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูง นวาร่ารุ่นใหม่นี้ยังเป็นก้าวสำคัญของนิสสันสู่อนาคตแห่งความยั่งยืน ด้วยระบบไฮบริดที่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอน แต่ยังให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเป็นจุดเริ่มต้นของกระบะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยไม่ลดความแข็งแกร่ง เมื่อขับจริงคุณจะรู้สึกได้ถึงความมั่นคง และการควบคุมที่ดีขึ้น ระบบการสะเทือนใหม่ ซับแรงสะเทือนได้ยอดเยี่ยมพวงมาลัยตอบสนองแม่นยำไม่ว่าจะขับบนทางเรียบหรือทางทุรกันดารนวาร่าให้ความมั่นใจทุกช่วงทาง สรุปแล้ว 2026 Nissan Navara ไม่ใช่แค่รุ่นปรับโฉม แต่มันคือการเปลี่ยนโฉมทั้งหมด เป็นการผสานระหว่างความแข็งแกร่ง เทคโนโลยี และความสะดวกสบายอย่างลงตัวเหมาะกับทั้งคนทำงานหนัก และคนรักการผจญภัย ในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทำได้ทุกอย่าง ทั้งแรงลุยหรูและประหยัด 2026 Nissan Navara คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบแข็งแกร่งฉลาดและพร้อมลุยไปกับคุณทุกเส้นทาง ขอบคุณที่รับชม Auto Sphere ช่องของคนรักรถที่แท้จริง ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตรถรุ่นใหม่ จากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ ในตอนหน้าขับขี่ปลอดภัย และอย่าหยุดตามหาความเร้าใจบนท้องถนน